สวัสดีครับพี่น้องมาย่างไก่อีกเนาะครับวันนี้เราก็ รับบทย่างอีกแล้วปิ้งไก่
ตูดก็มี
ไก่แดงในตำนานมีฮอดดากพี่น้องดาก ตูดไก่ ตูดก็มีเด้อครับนี่ บางคนเพิ่นก็มักเนาะครับ มักมักตูดเพิ่นบอกครับว่าให้ยายสุกเลาก็มา ใส่บาตรยามมื้อเช้านะครับ เขาเจ้าก็คิดต่อใส่บาตรนำแหน่เด้อครับบางเทื่อเนาะ เขาเจ้าก็ บางเทื่อเพิ่นก็ขี้คร้านเฮ็ด เฮ็ดแนวกิน เพิ่นก็สิเอาแบบง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะครับ ใส่บงใส่บาตรใส่ใจ อืมเริ่มใกล้สิได้แล้วครับนี่รอบนี้
ส่งเสียงซีซ่าซีซ่า
ฝนก็รินมาปอกแปกอีกแล้วโอ้ยเนาะ เมื่อวานก็ตกพี่น้องตก พี่น้องก็คราวเดียวเดี๋ยวนี้เผลอคราวเดียว เออ เผลอคราวเดียวก็เริ่ม เริ่มสิแหมไหม้ อือฮึ เพิ่นก็ถามเมื่อคืนนั่น <laughs> เมื่อคืนเบิด
อืม
ก็เบิดก็หยัง
อย่าง
มันก็เรื่อยเรื่อยเนาะครับ
อย่างเก่าบ่คือคือ
อืม มันบ่คือใหม่ดอก
ก็สิว่า
เออเราก็สิว่า
ไม่ได้
นั่นอันนี้อีก เราก็เคลียร์เป็นวันวันเนาะครับเราบ่เอาไว้ ให้มันอันนี้ดอกเราก็ อือๆ
รับอันนี้บ่ได้ คือเป็นความเละ
คือว่าพระเพิ่นสิมาก็หกโมงกว่าแบบกว่าแบบอันนี้พู้นล่ะ มาก็แล้วพอดีนะครับ อืม ไก่มื้อนี้เราน้อยเนาะครับเดี๋ยวเราก็สิ ได้ไป อั่น ตลาดเด้อบัดนี้ ก็ย่างตาม มีนี่ล่ะครับบ่ได้ คันบ่ใส่แมสคือ ควันเข้าจมูกแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ อืม พลิกด้านนะครับ มันจะได้สุกทั่วๆถึง ให้สุกทั่วถึง ทางนี้ทำไมดูขาวขึ้นเลื่อนอยู่เลย ไฟบ่ถึงทางนี้ป่ะครับ เริ่มสิได้แล้ว เริ่มได้แล้วครับ ไม่ไม่ไม่ เริ่มแห้งแล้ว เนี่ยครับ เริ่มแบบ สีสันก็เริ่มมาแล้วครับ สีสันเริ่มมาแล้ว เมื่อใดเมื่อใดก็สิเห็นย่างไก่เด้อครับ ผัดนี้เนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็สิมีแต่คลิปไก่นะครับ ย่างไก่ไก่ย่าง ตับก็อยู่เตาหนึ่งนะครับ ก็สิบ่เห็น เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึ่งนะครับ ตับ ย่างกับหมู หมูปิ้ง ขายเด็กน้อยโรงเรียนยามมื้อเช้า พระก็ได้ พระก็ได้ อั่น ไปโรงเรียนคือกันพระ
ก็ได้สันนำ
เออ
ก็ได้สันนำเด็กน้อยอ่ะ
อืม พระก็ได้กินคือกันครับ เราก็แบบแปลกใหม่เนาะ เราก็สิกินแต่ อั่น ทอดไข่อยู่นั่นล่ะ กินโตมันนำแหน่ เห็นแต่ อั่น เห็นแต่แม่ออก เห็นแต่โยมซื้อแต่ไข่ไปทอดโพด ให้เลาเปลี่ยนให้กิน
เฮ้ยลูก
เนื้อไก่นำแหน่เนาะ อืม พี่น้องมันต้อง <coughs> ค่อนข้างใช้เวลาแบบพอสมควรเลยครับ ไก่ย่างย่างไก่นี่
ร้อน
อืม
ไหม้ อั่น ตับไก่มันร้อน
ตับ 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 อันนี้มีก้น มีตูดนำนะครับเด้ ตูด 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 เดี๋ยวนะ มัน เราสิมีกับข้าวแลงนำบ่มื้อแลง เราสิเน้นแต่อันนี้
เน้นไก่ซะ เพราะว่าบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยัง ไม่รู้ว่าเขาถูกปากอะไรอะตอนนี้
อันนี้ก็จะหลุดแล้วอ้อม แห้มแล้ว แห้มแล้ว เริ่มแห้มแล้ว อึบอับ อับ เมาอย่างเมา
ตับสุก
ตับ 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 อันนี้เริ่มจะได้แล้วล่ะพี่น้องนี่ เริ่มจะได้แล้ว ถุงใส่เลยอ้อม
อย่ากวนให้แน่
เดี๋ยวเด้อครับ ก็มัน
ตอนหนึ่งเสีย
ก็ควันก็สุดๆ
คาราบาวนำเด้อขวดหนึง
ควันก็สุดๆพี่น้องเอ๋ย ควันก็แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ มีควันมีใจ มีใจมีควัน ควันแบบสามเปอร์
เงินใส่นี่นำเด้อสี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ยี่สิบหกสิบ
อ่าไปนำ
ฉันใส่หนีแล้วด้วยนะ บอกว่าต้องถามต้องใส่เสีย
พี่น้อง ก็สิใส่พกใส่
มันจับได้หน่อยจับ
เราก็สิใส่บาตรใส่พกเราก็สิได้เตรียมให้เพิ่นเดะนี่ บ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องคอยส่องคอยแยงอยู่ตลอด
อยู่ใส่ละอ่ะ
สองถุงสองใจติ
นอนลืมหนูอ่ะ
โอ้คัดใจกันเลย
โอ้ย
คัดดอก
มา
ว่าแค่ถ่วง
นึกว่าอยู่หลังบ้าน โอ้หลุดอีกแล้ว นั่นแม่มีตอกเหลือบ่
ก็ เหลือ ไม่ที่สาม
ไปเท่าไหร่ก่อน
ที่สาม
ฮะ
นี่อันนี้ได้แล้วพี่น้อง อันนี้ได้แล้วนะครับ อ้อมถุงอันนี้มันหน่อยหรือเปล่า
จับหน่อยก็หน่อย
โอ้ถุง ขาด